มาครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพามาดูอาการ โน้ตบุ๊คเปิด เปิดติดเครื่อง on ปกติ แต่ถ้าเราสังเกตดีๆจะมันจะ เห็นภาพลางๆนะครับมันขึ้นภาพแต่ว่าเป็นภาพลางๆ บางคนเข้าใจผิดนะครับว่าคิดว่าจอเสียไม่ใช่นะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดู ผมเทสให้ดูนะครับอันนี้
ฮาร์ดดิสก์ทำ ฮาร์ดดิสก์ก็เสียบไปเหมือนเดิมใช่ไหม
ฮะ
ฮาร์ดดิสก์อะ
ใช่ใช่ใช่ อ่ะเดี๋ยวผมพามาดูนะครับอาการ ฟึบ บางคนคิดว่าเป็นที่จอจอเสีย อันนี้เดี๋ยวผมกดออนเลยฟึบ นี่นะครับเสียงติ๊ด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 นี่คือ เครื่องออนนะครับเครื่องออนปกติ เราจะเห็นภาพลางๆ ที่อยู่ในเครื่องเห็นไหมครับจะเป็นเขียนว่า เอ็ม เอส ไอ นี่ครับ ถ้าเราเอาไฟส่องเราจะเห็นเลยว่า เครื่องมันเปิดปกติแล้วก็จะมีเสียงตึงดึงดึงปกตินี่เราจะเห็นเวลามันเห็นไหมครับ จะมีโลโก้ภาพลางๆผมส่งให้ดู บางคนจะเข้าใจผิดนะครับเข้าใจว่า อันเนี้ยน่าจะจอเสีย เปลี่ยนจอ สามพัน กว่า ไม่ใช่นะครับอันนี้ อาจจะแก้ไม่ได้ครับต้องต้องต้องส่งช่างนะครับ เบื้องต้นอันนี้น่าจะเป็นที่ระบบไฟจอไม่ได้เสียนะครับจอปกติ อันนี้จอปกติเลย นะครับ แต่ปัญหามันคือไฟสิบเก้าไม่ส่งขึ้นมา แล้วก็ลองมาเช็คกันก่อน นี่นะครับ สาเหตุหลักมาเกิดเกิดจากขา บานพับ ตัวนี้ หลุด เราไปเขี่ยโดนเบาะ ช็อต ก็จะมีฟิว ตัวนึงที่อยู่ตรงนี้ เราจะทำการปิดไอ้ส่วนที่เป็นพลาสติกไว้ก่อนเพื่อกันพลาสติกมันละลายครับผม อันนี้เบื้องต้นเนี่ยผมได้ลองไล่ละ ไล่ระบบไฟจนเจอสาเหตุที่ไปติดการไม่สด โอเคครับผม เราใช้นี่แหละ ใช้ลมร้อนค่อยๆตัดออกเพราะว่าถ้างัดแล้วเดี๋ยวดินมันขาด งานใหญ่อีก เพราะว่ายังไงเราก็ไม่ใช้แล้วครับตอนนี้ ใช้แต่เป่าเยอะไม่ได้ครับคือคือมันไหม้ง่าย ตะกั่วนิดนึง ของพี่ค่อนข้างจะช้านิดนึงมันยังเป็นฮาร์ดดิสก์ธรรมดาอยู่ ครับ แต่มันใส่ เอ็ม ดอท ทู ได้นะผมเห็นมีช่อง เอ็ม ดอท ทู อยู่ เป็นได้ครับพี่ อันเก่ามันโดนน้ำมาไหมอะครับพี่ ผมดูเหมือนมันรวนๆ เพราะข้างหลังมันจะมีเหมือนรอยคราบๆน้ำแห้งด้วยครับ
มีแบตป่ะของพี่
มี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 แบตอยู่
อาจจะช้าเพราะว่าเป็นพัน
ฮาร์ดดิสก์หนูเอาตัว ยู เอส บี tester เสียบค้างไว้พี่เขา
ติดแล้ว
ติดแล้วเหรอ ใช่มันเป็นฮาร์ดดิสก์
ใช่ถ้าเปลี่ยนเป็น เอส อาร์ เป็น
ทีนี้เดี๋ยวเรามาลอง test มาลอง test ดูนะครับ
มันติดแต่มันช้า
ติดยัง อะไร
มันเสียงมันติดแล้ว
เรามาลองดูครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผมว่าจะขึ้นภาพไหม
ขาดนี้เท่าไหร่อะพี่
นี่ครับปกติเลยทีนี้ เรียบร้อยนะครับอันนี้ ก็สาเหตุมาจาก การช็อต เบื้องต้น สาเหตุหลักเลย ช็อตตัวนี้ บานพับ ตัวนี้ครับมันจะมีขาเหล็กบานพับอยู่ พอมันหลุดออกจากเบ้ามันเป็นธรรมดาครับเพราะว่าพลาสติกมันมันกรอบโดนความร้อนนานๆตัวเนี้ย มันหลุดออกจากเบ้าแล้วมันก็จะไปเขี่ยโดนเนี่ยครับแผลพวกแผลจอพวกเนี้ยช็อต อันนี้เดี๋ยวผมให้ดู นี่ครับ โชคดีที่ว่ามันไม่เข้าโหลดครับตัวนี้ อ่าปกติมันจะบานพับมันจะอยู่ประมาณนี้ เนี่ยครับอยู่ตรงแพจอเลย พอมันหลุดฐานมันหลุดหลุดออกหมดเลยทุกรูฐานมันหลุดหรือว่าหลุดนิดเดียวครับมันก็จะไปเขี่ยโดนเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยมันก็จะบิด บิดซ้ายบิดขวาเนี่ยไปเขี่ยโดนพวกเนี้ยครับ ทำให้ช็อต ถ้าโชคดีมันไปโดนจุดที่ไม่สำคัญจุดนั้นช็อต ก็โอเคไป ถ้าถ้าโชคไม่ดีครับเข้า เข้าโหลด เนี่ยครับอยู่ใกล้ด้วยเข้า ซี พี ยู เรียบร้อยเลยอันเนี้ยซ่อมอาจจะไม่คุ้มหรือเข้าจอเข้าจออย่างน้อยก็น่าจะมีประมาณ สามพัน สามพัน กว่า เปลี่ยนจอ นะครับเบื้องต้นก็เดี๋ยวผมปิดฝาแล้วก็ลอง test เครื่องให้ลูกค้าก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยส่งงานให้ลูกค้านะครับผม ขอดูนะครับ